นี่นะครับชวนชมดอกซ้อนของเรานะครับ วันนี้นะครับน้องน้าบานออกทั้งสามดอกเลยนะครับผมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นพื้นแบบว่าสีแบบขาวโทนแบบชมพูอ่อนๆนะครับผมแล้วก็แถบแดงนะครับดอกสีสวยงามมากๆเลยนะครับผมราคากระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็อีกกระถางหนึ่งนะครับผมที่สีสวยงามเหมือนกันเลยแต่น้องจะออกแบบครีมครีมมันหวานสวยงามมากจะดอกซ้อนเหมือนดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่สวยงามมากแล้วก็ดอกกำลังจะออกเยอะนะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะครับผม นี่ใครอยากได้สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสวยงามมากๆครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นไม้นะครับเป็นไม้เลื้อยนะครับผมที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับผมโดยดอกของน้องนะครับจะมีสีขาวแล้วก็จะมีดอกสีแดงด้านในนะครับผมเป็นไม้เลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้นะครับน้องมีชื่อว่ามังกรคาบแก้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้ไปแล้วนะครับผมแนะนำให้เอาขึ้นเสาขึ้นหลักไว้เลยนะครับผมจะสวยงามมากๆเลยนะครับผมอยู่กระถางละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจติดต่อเจมาได้เลยนะ นี่นะครับผม เป็นไม้ใบนะครับที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับผมน้องชื่อว่าฤาษีผสมนะครับผมใบจะมีความเป็นกำมะหยี่อ่อนๆนะครับผมเลี้ยงแดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลี้ยงง่ายนะครับผมมีหลากหลายสีเลยนะครับผมบางทีนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนสีไปอีกสีหนึ่งก็ได้นะครับผมนี่ กระถางหกนิ้วนะครับไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยนะครับผมนี่ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นไม้ที่มีความสวยงามมีหนึ่งตัวนะครับผมน้องนะครับเป็นไม้เลี้ยงแดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ชอบแดดแรงๆนะครับผมรดน้ำวันละน้องชอบแดดแรงๆนะครับผมรดน้ำวันละครั้งได้นะครับผมน้องมีชื่อว่าสาลิกาล้อมเพชรนะครับผมหรือหัวใจด่างนะครับผมสวยงามมากๆเลยกระถางละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยนะครับผม ต้นนี้นะครับผม น้องมีชื่อว่าโมกแคระเวียดนามนะครับผมน้องเป็นโมกแคระต้นเล็กๆนะครับผมทรงอารมณ์แบบว่า กระถางบอนไซเอ็กทรงแบบว่าใส่กระถางบอนไซสวยๆเลยนะครับผมแล้วน้องมีดอกเล็กๆน่ารักนะครับแล้วดอกเขามีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผมเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาไปใส่กระถางทรงอ่างทรงแบบบอนไซสวยๆนะอันนี้ก็อยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยเช่นกันนะครับผม เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับผมสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหลายใบมากนะครับฟอร์มกอนะกระถางนี้นี่ดูเรื่อยๆได้รูแบบเรียกลายสเตียแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้นะครับอยู่ที่ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อเจมาได้เลยนะ